นายน่ะมีพลังอยู่มากเกินไป ทำไมกันล่ะ ทางทางที่นายน่ะไม่มีสิ่งสำคัญที่ควรจะปกป้องอยู่แท้ๆเฮ้ย
ยะว่าไงนะ ยะ
ฉันน่ะมองออกนะ ถ้าหากว่านายไม่มีครอบครัวอยู่ก็คงไม่คิดจะรักใครหรอก
แล้วมัน แล้วมันจะ ทำไมกันเล่า
Hey Haru, you had gyudon for supper last night. I can tell from the stink. Stay away. Your breath smell like the John. I can hardly breathe.
เย้ยเออเออเออโอ้โหเออ เออ
การดวลนี้แล้วแต่ฟ้าจะกำหนด ไม่ว่าใครจะชนะก็อย่าได้คิดอาฆาตกันเลย
เอ๊ะในที่แบบนี้เธอเนี่ยใจกล้ากว่าที่เห็นอีกนะ
คุณฮารุจะรับดวลกับมิซึทานิชิซุคุผู้นี้หรือเปล่า
ถ้าบอกให้รับก็จะรับ
ดีมาก มาเริ่มกันเถอะ
ถ้างั้น ขอหม่ำแล้วนะครับ
เอ๊ะ
ที่ฝันก็ประมาณนี้แหละ
อืม น่าสนุกดีเนาะ